สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่ Shetar อีกครั้งนะคะ วันนี้มาดึกนิดนึง วันนี้นะคะก็มารีวิวครีมรองพื้นแบบซองจากเซเว่นเหมือนเดิมนะ วันนี้เป็นตัวนี้นะคะ พอลล่า BB CREAM เป็นพอลล่าส้มฮาราบงนะตัวส้ม เขาทำแพ็กเกจมาน่ารักมากเลยอ่ะ อันหนึ่งก็ 49 บาทนะคะ ก็ ด้วยความน่ารักของเขาเราก็อยากลองแล้วก็ดูแบบเขาบอกว่าออกมาแล้วเป็นสไตล์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็มาลองดูแล้วกันว่า มันจะเป็นเกาหลีไหม เดี๋ยวใส่ที่คาดผมก่อน เอาละ เริ่มเลย นี่คือหน้าสด อ่ะ เราก็มาหมุนกันเลยนะคะ หมุนกันเลยค่ะ หมุนเปิดเลย หมุนไม่ออก โอเค แข็งมาก แล้วก็ไล่บีบขึ้นมานะคะ บีบใส่หลังมือนะ ว้าย กลิ่นมันยังไงไม่รู้อ่ะ กลิ่นแบบ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ เนื้อครีมก็แบบ สีมันค่อนข้างออก คล้ำนิดหน่อยนะ ก็เนื้อมันก็เหลวๆ เหลวเลยแหละ ก็น่าจะทาง่ายนะ เพราะว่ามันเหลว แต่สีเนี่ยสิ จะได้ไหม สีมีความรู้สึกเหมือนมันแบบ มันเข้มกว่าผิวจริงอะ ทาไปแล้วมีความรู้สึกหน้าเป็นสีโกโก้ สีเทาๆไงไม่รู้ ไม่มีเบอร์ให้เลือกด้วย ก็คือมีแบบนี้แบบเดียวเลย จำใจต้องซื้อ แบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของการซื้อครีมรองพื้นแบบซองก็คือแบบ ประหยัดอะไรเงี้ย ราคาไม่ค่อยแพง หมายถึงว่าการซื้อต่อครั้งเนาะ แต่ถ้าเทียบเป็นจริงๆแล้วเป็นปริมาณนะ ซื้อแบบขวดคุ้มกว่าเยอะ เป็นรองพื้นที่ลงได้ง่ายนะคะ แบบเกลี่ยไปปื๊ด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 อะ มันก็โอเคแล้วล่ะ สีก็ดีกว่าที่คิดนะ ตอนแรกคือทาออกมาเนี่ยคือสีมันออกแบบ น้ำตาลเทาๆอะ เห็นแล้วตกใจ ตายแล้ว <laughs> ไม่เคยเห็นครีมรองพื้นที่ไหนนะ แบบว่าสี ออกมาเป็นแบบนี้ ออกน้ำตาลเทาๆ บอกไม่ถูก แอบกลัว แต่พอว่าลงไปแล้วนะ ก็ไม่ได้เทาอย่างที่คิด ก็พอได้อยู่ แต่ข้อเสียของเขาก็คือว่า ไม่มีสีให้เราเลือกเลยอ่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องทาเนาะ ที่เหลือก็มาลงคอ เสร็จแล้วก็เอาด้านนี้นะคะ ที่เป็นตัวตัดๆเนี่ย เห็นไหมอ่ะ ก็เอามา กดๆบนหน้า ก็รู้สึกว่ามันซึมเข้าผิวนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ แบบซองนะ ของเซเว่นซื้อ บางสาขาก็มี บางสาขาก็ไม่มี ก็แล้วแต่เจ้าของเซเว่นนะ เขาจะเอาอะไรมาลง บางสาขาก็แบบแทบจะไม่มีครีมรองพื้นให้เลือกเลย มีน้อยมากๆ บางสาขาก็มีแบบ 20-30 อันเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะให้ดีก็น่าจะไปสาขาที่แบบว่า คนเยอะหรือไม่ก็ใหญ่ๆไปเลย ที่ร้านเขาแบบใหญ่ๆไปเลยอะ ลงแล้วก็โอเคนะ แบบ สบายผิวแล้วก็ ไม่เหนียวไม่อะไรเลยอะ ลงง่ายมาก ติดอยู่แค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องสี ของตัวครีมรองพื้นเท่านั้นเองว่าตอนเทออกมาเนี่ย เปิดออกมาแบบค่อนข้างดูน่ากลัวนิดนึง อ่ะ เราก็มา highlight shading กันนะคะ เราใช้แท่งนี้นะคะ highlight shading ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการแก้ไขปกปิด แล้วก็เพิ่มเติม อย่างเช่นหน้าผากเราก็อยากจะให้มันดูมีความสว่างขึ้นโหนกคิ้วอย่างเงี้ย เราก็ทาไป แล้วก็ลบเลือนริ้วรอยได้ อย่างเช่นใต้ตาใครนอนดึกหรือเป็นตาเป็นหมีแพนด้า หรือ มีรอยตีนกา ก็โบกไป บางคนที่โบกแทบจะเป็นครีมรองพื้นเลยอะ ไม่ถึงทากับทั้งหน้าเลยอะ ร่องแก้มมันจะทำให้เราดูแบบมีอายุเนาะ เนี่ยใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รอยสิวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เป็นสร้าง เขาเรียกว่าทำให้จมูกโด่ง ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้อีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างที่เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ ตัวนี้ เราก็เอามา อย่างใครหน้าผากกว้างๆอย่างเงี้ย ก็เอามาทำกรอบหน้าให้เล็กลง ตัดคางอย่างนี้ บางคนนี่ก็ตัดช่วงนี้ด้วยให้มันดูหน้าตอบๆ แล้วก็ ลงตรงนี้ เพื่อที่จะทำเงาให้กับจมูกเรานะ โอเค ตัวนี้พี่ชิต้ามีนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เนาะ มันจะเป็นสองข้างเลย ข้างหนึ่งก็เป็นไฮไลท์ ข้างหนึ่งเป็น shading เสร็จแล้วเราก็เอาฟองน้ำมากดกดกดนะ ตรงนี้มันก็จะช่วยกลบ แล้วก็ทำให้ ใต้ตาดูสว่างขึ้น ดูหน้าเราดูไบรท์ขึ้นนะ แล้วก็ร่องแก้ม มันก็จะทำให้ เหมือนแบบเนื้อมันเต็ม ไม่มีร่องอะไรเงี้ย โอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็ช่วยในส่วนของ ทำให้หน้าดูแคบลง หน้าผากแคบลง ใครที่แบบมีปัญหาเรื่องหน้าผากกว้าง อย่างเช่น พี่ชิต้า <laughs> แล้วก็ตัดกราม สร้างแสงเงาให้ดูมีมิติมากขึ้น ดูว่าเหมือนหน้าเรา เรียวขึ้น มันจะมีเงา คือหน้ามันจะไม่ มันจะดูเหมือนตอบลง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันเกิดจากการที่เหมือนเราทาสีลงไปที่กรามอ่ะ อันนี้เป็นการใช้เทคนิคการแต่งหน้านะ แบบเราไม่ต้องไปทำศัลยกรรมอะไรเงี้ย เพราะว่าศัลยกรรมนี่คือ บางคนก็ไม่กล้าทำเนาะ เพราะว่ามันทำแล้วมันหนึ่งเรื่องค่าใช้จ่ายมันสูง แล้วก็บางทีเราก็กลัวผล เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นฝีมือแพทย์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็แบบก็กลัว แล้วผ่าตัดทีนึงมันก็พักฟื้นนาน บางทีก็ไม่สะดวก ก็ลงแป้งกันค่ะ ก็ เนียนเรียบดีนะคะ เนียนกว่าที่คิดนะ ตัวนี้ก็คือ อันนี้เป็นส้มฮาราบง ไม่รู้จัก <laughs> ส้มเกาหลีมั้งคะ นะคะ ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะ โอเค พี่ชิต้าแต่งหน้าต่อนะ ก็มาใช้ดินสอเขียนคิ้วตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะ พี่ชิต้าใช้แท่งนี้คือ ใช้แบบนี้มาหลายปีมากแล้ว ดียังไง ดีตรงที่ว่า หนึ่งเลยแพ็กเกจเขาหรูหราดูดีนะ แล้วก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ตัวดินสอเนี่ย ตัวดินสอของเขาอะ มันจะเป็นไส้แบบ หมุนขึ้นหมุนลงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันเส้นเล็กแต่มันคม แล้วก็ไม่หักง่าย ตัวนี้กันน้ำ เขียนได้ดีมาก นะ แล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นแปรง ปัดขนคิ้วนะ แล้วก็จะมี ไส้แถมมาให้อีก3อันนะคะ ก็รวมเป็น4อัน แล้วก็จะมีบล็อกคิ้วอีก3อัน คือชอบรุ่นนี้เนื่องจากว่ามันตอบโจทย์คือ เป็นคนที่ ไม่ถูกใจกับดินสอเขียนคิ้วยี่ห้อคือหลากหลายยี่ห้อใช้มาเป็นแบบ 20-30 อันแล้วก็ไม่ค่อยชอบ เจออันเนี้ยเราก็ชอบ เมื่อเช้าก็แอบนอกใจเนาะก็ไปใช้รุ่นอื่นตัวอื่น ปรากฏว่า แบบ หักอะ <laughs> หักง่ายๆเลยแบบ เสียดายอะแพง ก็แอบเสียดาย แต่ตัวเนี้ยเซตหนึ่งแค่99บาทเอง สนใจก็ทักมาได้นะคะ อ่ะเขียนคิ้ว ส่วนหัวคิ้วเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้ เป็นแบบฝุ่นนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ใช้อันนี้ ลงที่บริเวณหัวคิ้วพอ เพื่อทำให้มันมีความละมุนแล้วก็มีความฟุ้งมากขึ้น เห็นไหม มันก็จะละมุนขึ้น หัวคิ้วอย่าให้มันเข้มมาก ข้างนี้นี่ยังไม่ หัวคิ้วนี่เป็นแค่ขนคิ้วนะ แล้วก็ลงตัวนี้เข้าไป ปัดเพิ่มนั่นเอง แค่นี้ก็แจ่มแล้วจ้า อ่ะ ก็มาปัดแก้มกัน ใช้เป็นพาเลตนี้นะ มีตั้ง8อันแน่ วันนี้เดี๋ยวจะแต่งโทนสีเขียวๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอ ใช้แปรงนิดนึง ใช้อันนี้แล้วกันนะคะ อันนี้นะ โอเค แล้วก็มาใช้พาเลตนี้ในการ แต่งตานะคะ พาเลตนี้นี่มี56สีเลยอะ เยอะมากอะ โอ้แม่เจ้า เยอะอะไรปานนี้ วันนี้ก็จะใช้โทนออกเขียวๆนะ แต่งโทนที่ไม่ค่อยได้แต่งบ้างนะ เดี๋ยวจะใช้เป็น สีเขียวอ่อนอันนี้ก่อน เอ๊ะ ใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ ลงเป็นรองพื้นก่อน ใช้นิ้วซะเลย ใช้กัน เดี๋ยวใช้สีเขียวนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเขียวนี้เนาะ แล้วก็ ใช้เขียวนี้ต่อเลย เออ สวยอะ และแอบใส่สีน้ำเงินเข้าไปเล็กๆ ขอหยิบพู่กันเล็กหน่อย ตัดขอบด้วย สีน้ำเงินนี้ เบาๆ เพิ่มความมีอะไรให้กับดวงตา สวยอะ แล้วก็ เดี๋ยวจะกรีดอายไลเนอร์นะคะ เอ๋ อายไลเนอร์หายไปไหนเอ่ย เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะคะ ลิสเตอร์ พอดีกล้องมันอยู่คนละฝั่ง ใช้ตัวเนี้ย สีเงินเงิน ทาที่เปลือกตาให้มันดูแบบว่ามีอะไรอะไรหน่อย เขาก็จะมีความแบบแวววาวมาก เห็นไหม วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง เห็นปะ เป็นประกายแวววาวสวยมากเลย อย่างกับจะไปงาน <laughs> ร้อนหรือยัง ยังไม่ร้อน เดี๋ยวทาปากก่อนแล้วกันนะคะ ปากเดี๋ยวจะใช้ สีแป๊บนึง ใช้แท่งนี้แล้วกันค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้เลย ซื้อมานานมาก ลูกบอกสวยจัง <laughs> เดี๋ยว ยังไม่ได้กรีด ยังไม่ได้ปัดอายแชโดว์นะ พอดีจะใช้ตัวนี้ไง มันเป็น เครื่องดัดขนตาไฟฟ้า มันยังไม่ค่อยร้อนอ่ะ พอดีเพิ่งเปิด เดี๋ยวลองดูก่อนละกัน ก็อุ่นๆอยู่ โอเค หนีบแล้วปล่อย หนีบแล้วปล่อยนะคะ คือตัวนี้อยากจะบอกว่ามันใช้ดีแหละ คือใครที่แบบ ใช้ที่ดัดขนตาแบบรุ่นแบบนี้อะไรเงี้ย มันก็จะ ดัดแล้วบางทีมันก็ไม่ค่อยขึ้นเนาะ แต่ใช้ไอ้รุ่นเนี้ย คือมันช่วยได้อะ เห็นไหมอะ ดีงามเลยนะ ขนติดเลยอะ ไม่ดีอะ ใช้เสร็จแล้วก็ปิดนะคะ ใส่ถ่านนะ ชอบเลย ก็ มาสรุปกันนะคะ ก็คือว่าวันนี้พี่ชิต้ารีวิวตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า พอลล่า BB CREAM นะคะ ส้มฮาราบง ก็หาซื้อได้ตามเซเว่น คือก็ใช้ง่ายดี แล้วก็ เนียนเรียบดีนะคะ แต่ว่าข้อเสียของเขานิดเดียวที่ติก็คือ ตอนที่บีบออกมาเนี่ยครีมเขาเหมือนสีออกแบบ น้ำตาลอมเทาๆแอบตกใจว่าทาแล้วน่าจะดำไหม แต่ก็ไม่ดำนะ ก็โอเค แล้วก็เกลี่ยง่าย ใครที่ชอบก็ไปหาซื้อได้นะคะที่เซเว่นสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอไปก่อนละกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ามีอะไรก็ทักทายพูดคุยคอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับวันนี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ